Hello สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ก่อนอื่นฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe ให้เราด้วย ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ว้าว ไอรอนแมนน้องๆนี่ มาเวลนะคะนี่ ตรึงหันหน้ามาเจอกันหน่อย นี่ลีลา ว้าว ขี่ม้า นี่มีสองตัวให้มันสู้กันเลย แงว มีลิงน้อยด้วย แย่อะ นี่ มังกรมาแล้วครับ มาดูไดโนเสาร์กินพืชออกไข่ดีกว่า นี่น้องๆ อืม ยอขี่ไดโนสไปเดอร์แมนเลย มังกรตัวใหญ่ ว้าว ว้าว มันใกล้จะหมดแล้วทาน โอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย